จันทร์มีอะไรให้ดูกันสักทีเบอร์หลายหลายดาวด้วย
เชื่อแล้ว ใครหนูต้องทำ
ดวงความรักจะดีไปเกินไปแล้วนะ
ทั้งสองคนนั้นพร้อมกัน
เวลาน้องนายิ้มแล้วน่ารักดีนะครับ
สวัสดีครับพ่อบ้าน GL เองนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมี official trailer ของตอนล่าสุดที่เรารอคอยมากันนะครับของชาว GL ก็ จะเป็นของ MuTeluv ในตอนของเบอร์รักแถบนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมกันแล้ว react ไปด้วยนะครับ ก็ ในที่สุดก็มาถึงสักทีนะครับกับ Janjingjing เนาะในก่อนถึงปีหน้าในส่วนของนั้นไม่ชอบวาย Enemy with Benefit นะครับ ไงแล้วก็มาดูในตอนนี้ก่อนนะครับ MuTeluv ของ Janjingjing นะครับ เริ่มมาที่15ธันวาวันจันทร์ที่15โอ้ยวันจันทร์มีอะไรให้ดูกันสักทีนะครับ เวลา สองทุ่มครึ่ง เนาะ เดี๋ยวขอ เรามา react official trailer กันนะครับของตอนนี้โดยเฉพาะเลยเนาะหลังจากดู official trailer รวมของ MuTeluv ไปแล้วโผล่มาแวบๆๆๆนิดนึงตอนนี้เราจะดูกันยาวๆเลยนะครับ
จุดเริ่มต้นมันมาจากการที่ฉันสอนตัวเองมาตลอดว่าชีวิตของคนเราเนี่ยจะเป็นยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเองทั้งนั้น
แจนบทนา
จริงไหมล่ะ
มึงอะดวงซวยแทบจะวันเว้นวันวันก่อนนะมึงก็ลิบคางอาทิตย์ที่แล้วมันก็โดนโจรล้วงกระเป๋าส่วนเดือนก่อนนะ
เห็นไหมล่ะ
ก็ MuTeluv เนาะก็จะเป็น ซีรีส์ที่ออกแนวเบาสมอง
ไอ้เรื่องความสวยก็เรื่องหนึ่ง
comedy หน่อยเนาะ
แต่ที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยไม่รู้จะเรียกว่าสวยเรียกว่ากรรมคนที่กูชอบเขาก็ยังไม่สนใจกูอยู่ดีอ่ะ
คนระดับพี่ไนท์อะนะเขาจะคบกับคนสวยแค่นี้ก็ได้
ชอบพี่ไนท์ครับชอบผู้ชาย
ก็บอกแล้วไงให้ลองเปลี่ยนเบอร์
เล้งนะครับเล้งรับบทนาย
แล้วไงไก่แค่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มันจะช่วยอะไรได้
เลือกเลยจ้ะ
เบอร์หลายหลายดาวด้วยมีให้เลือกหลายระดับ
แต้วคะ นาเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วค่ะ
เปลี่ยนเบอร์แล้ว
แล้วเป็นไงบ้างเสน่ห์แรงขึ้นไหม
เราชื่อลีใหม่นะ เธอชื่ออะไรอ่ะ
จริงๆ เว้ย
เชื่อแล้ว เปลี่ยนเบอร์แล้วชีวิตเปลี่ยนจริงด้วยเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเองทุกครั้งเลยอะเวลาที่เราอยู่กับเธอ
เป็นตัวของตัวเองทุกครั้งที่อยู่กับเธอโอ
เราก็อยากเป็นเพื่อนกับเธอเหมือนกั้นเผื่อวันไหนเหงาๆเนี่ย ก็ได้มาตอแหลด้วยกันยังไง
น้องนาน้องนาพี่ก็ชอบน้องนาเหมือนกันครับ
ดีใจด้วยนะคนที่เธอแอบชอบนาเขาขอเธอเป็นแฟนแล้วนี่สรุปเรื่องราวของมึงมันคือยังไงวะทำไมอยู่ดีๆถึงมีผู้ชายกับชะนีมาทะเลาะกันแย่งมึงอะ
เอานาย มาเลยตอนนี้
ถ้าหนูอยากรู้ว่าควรเลือกใครหนูต้องทำพิธีกับทั้งสองคนนั้นพร้อมกัน
ดวงความรักจะดีไปเกินไปแล้วนะ
เวลาน้องนายิ้มแล้วน่ารักดีนะครับ
เรื่องของเรื่องก็คือว่าเราสองคนเนี่ยรู้สึกดีต่อกันอยู่ขอโทษนะคะพี่นายแต่พี่คือคนที่ต้องออกจากความสัมพันธ์ของพวกเราสองคน
อ้าวทำไมต่อยพี่นาย
พี่นายคะนามีเรื่องสำคัญจะบอกค่ะ
อยากรู้เรื่องเลยเป็นยังไงเนี่ย
ยอมรับเรื่องนี้ให้ได้แล้วเธอจะใช้ชีวิตง่ายขึ้น
คือว่าเบอร์เนี้ยมันช่วยส่งเสริมเสน่ห์แต่ว่ามันไม่ค่อยส่งเสริมสติว่ะ
น้องนามีอะไรปิดบังพี่หรือเปล่าครับ
เสริมเสน่ห์แต่ไม่เสริมสติ
คือพี่ว่านาเขาก็ตอบชัดแล้วป่ะว่านาเขาเลือกพี่อะ
ฉันไม่ได้ชอบผู้หญิงฉันไม่ได้ชอบ
ติดตามชมมูเตเลิฟตอนเบอร์ว่ารักแถบ Hello Is This Luck ทุกวันจันทร์
พอรักมาเสือกมาพร้อมกันอีก ดี เนาะ
เริ่มตอนแรก 15 ธันวาคมนี้ เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 และ
เบอร์รักแถบ
ทางแอปพลิเคชัน
Hello is this luck
True Vision Now เท่านั้น
Muteluv โอ้ trailer แค่ trailer มาโอ้ยเหงื่อตก โอ้ย น่าดูน่าดูมากครับเดี๋ยวก็ ติดตามกัน เนาะวันที่15เจอกันครับตอนแรก ในที่สุดก็มีอะไรดูวันจันทร์สักทีจะได้ไม่เหงานะวันจันทร์ แล้วเจอกันนะครับพ่อบ้านGLเองนะครับขอบคุณนะครับ